ใหญ่ครับ อยู่แล้วครับ กัดแล้วครับ ไอ้สวยฮะ นางไอสีส้มนะครับ สุดยอดครับ กบยางใส่เลยครับ ฝากผลงานกบยางใส่มาเลยนะครับ แก้ว สวัสดีครับมาพบกับน้าโหน่งสายบรรเลงนะครับก็มาชมกันครับ วันนี้จะมีแต้มนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็น ควีนแมนดารินนะครับสีแดงนะครับ ก็ ฝากผลงานกบยางสายบรรเลงนะครับสวัสดีครับ น้าผู้น้าผู้นะครับอยู่ตรงนู้นนะฮะ โอ้ โอ้ งานเข้าครับ ลอกตกน้ำ สวัสดีไหมครับเมื่อกี้ลอกตกน้ำนะครับ ไม่รู้ดีซีจะพังหรือเปล่าไม่รู้เลย ก็มาชมกันนะครับ ฝากผลงานกบยางสายบรรเลงนะครับโอ้ เกือบเกือบเกือบไปละเกือบไปละโอเคครับฝากผลงานกบยางสายบรรเลงหมายก็เป็นหมายคลองนะครับไปชมกัน โอ้ ตกแรงหมดเลยครับ ตัวแรกมาแล้วครับเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเป็ดควีนแมนดารินนะครับ ไปเคี่ยวเรือมากัด ยอด ตัวเล็กตัวน้อยเก็บหมดฝากผลงานกบยางสายบรรเลงด้วยนะครับแดดเดียววันนี้ ยงอาจจะไม่ชอบ action แรงนะครับ ผมจะลองใส่เอานางอายลงดีกว่า action เบาๆ กัดแล้วครับ โอ้โห กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ โอ้โห กัดแล้ว โอ้โห สวยสวยนะ เลยนะครับ มาครับ มาแล้วครับสายสวยฮะ สายโลนะครับ ดันโลฮะเป็นได้ผลครับ ปลายเคี้ยวอย่างเดียวมากัด นางอายนะครับวัดเต็มข้อ สายสวยฮะ นางอายสีส้มนะครับ สุดยอดครับ กบยางใส่เลยครับ ฝากผลงานกบยางใส่มาเลยนะครับ แก้ว ครับ มาแล้วครับแต้มตามครับ เต็มคอเลยนะครับ เต็มคอเลยนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นควีนแมนดารินนะครับ ไปเที่ยวอย่างเดียวมากัดสุดยอดครับ ครับ ฝากผลงานกบยางใส่มะเร็งเลยนะครับ กัดแล้วครับ อยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับ Yes. เหยื่อที่ใช้ก็เป็นนางอายนะครับ เต็มคอเลยนะครับ นะ ใสสวยครับปลายเครื่องยังไม่กัดสุดยอดครับ ฝากผลงานกบยางใส่บรรเลงด้วยนะครับ โอเคครับผม สายใหญ่นะครับ ติดนิดเดียวเอง โอ้โห ยอดครับหมายเดียวเลย นะครับหมายเดียวเลยนะครับนางอายใส่บรรเลงฮะ ใสสวยเลยนะครับ หางเคี้ยวอย่างเดียวมันกัดสุดยอดครับ แก้ว โอ้มุม มีตัวแน่นอนครับเสียงเครื่องมันติดน้ำอยู่ กัดแล้วครับ รู้กัดโดนมั้ยไม่รู้ โดนนะครับ ดูแล้วครับ มีตัวจริงด้วยครับ ใสสวยด้วยฮะ ใสสวยนะครับ น่าจะโล น่าจะโลนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็น เป็ดนางอายนะครับ ช่อนใช้สวยนะ ปลาเขียวเนื้อมันกัดสุดยอดครับกัดเบาๆครับ ตรงนู้นนะฮะเวิง เวิงตรงนู้นนะครับ แต้มที่หกครับปิดเกมอย่างสวยงามเลย ปลาเขียวเนื้อมันกัดสุดยอดครับ แก้ว อยู่แล้วครับ จนได้ครับ ติดนิดเดียวเอง ไม่หลุดนะ เออ สำเร็จครับ แต้มแรกมาแล้วตื้อ เอาละครับ ใสสวยนะฮะโอ้ยติดนิดเดียวเอง <laughs> ติดนิดเดียวเอง มาเชื่องเดียวกันนะครับสุดยอดครับ ครับ ครับก็ฝากผลงานกบยางสายบรรเลงนะครับแล้วก็จะเป็นนางอายกับเป็ดควีนแมนดารินนะครับ ก็ฝาก ติดตามทางเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับเจอกันทริปหน้าครับสวัสดีครับ